بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وبه نستعين <coughs> ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم <coughs> اللهم صل على عبدك ورسولك محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ครับก็ขอชุกรกับพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานะครับที่พระองค์ได้ให้เราได้มีชีวิตได้มีสุขภาพที่ดีนะครับแล้วก็สามารถที่จะมาสุญูดต่อพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาที่มัสยิดนะครับอันนี้เป็นเนียมัตนะครับเป็นสิ่งที่เราก็ต้องตั้งเป็นวาระของชีวิตเอาไว้นะครับว่าชีวิตเราเนี่ยที่เหลืออยู่เนี่ยจะสั้นหรือจะยาวแค่ไหนก็แล้วแต่นะครับก็ขอทำหน้าที่เราในฐานะที่เป็นบ่าวของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ตอบรับคำเรียกร้องของพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาและรอซูลของพระองค์ในทุกๆเรื่องนะครับเท่าที่เรามีความสามารถนะครับแล้วก็ทำให้เต็มที่นะครับให้สุดความสามารถให้สุดกำลังของเราเพราะว่า ฐานะของเรานั้นก็คือเป็นบ่าวของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานะครับถูกสร้างขึ้นมาเพื่อให้ทำการเคารพภักดีต่อพระองค์อันนี้นะครับเป็นเป้าหมายหลัก นะครับส่วนการมามีชีวิตมาดำเนินชีวิตในดุนยานั้นก็เป็นไปตามกอฎอกรัตเป็นไปตามตักเดรของพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานั่นเองนะครับเราก็ใช้ชีวิตให้ถูกต้อง <coughs> อยู่ในแนวทางของศาสนาโดยใช้อิสลามนั้นนำทางในการดำเนินชีวิตนั่นเองครับพี่น้องครับ <coughs> อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้บอกเราในอัลกุรอานถึงเรื่องราวของ มนุษย์ที่มาดำเนินชีวิตในดุนยานะครับแล้วก็มีอามานะห์มีหน้าที่ที่พระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา กำหนดเอาไว้ให้ทำนะครับไม่ว่าจะเป็นการทำละหมาดให้ครบ5เวลาในแต่ละวันก็ดีนะครับการจ่ายซะกาตนะครับการ ถือศีลอดนะครับการทำฮัจญ์ทำอุมเราะห์นะครับแล้วก็การทำความดีต่างๆทำความดีกับ ญาติพี่น้องเพื่อนบ้านนะแล้วก็งดเว้นจากสิ่งที่เป็น ข้อห้ามต่างๆนะทั้งหลายทั้งปวงนี้ล้วนแล้วแต่เป็นภาระหน้าที่ที่เรานั้นจะต้องปฏิบัติให้ได้นะครับแต่ก็มี หลายคนนะครับที่เป็นมุสลิมนะครับแต่ว่า เพิกเฉยละเลยนะครับไม่ได้ปฏิบัตินะ แล้วก็ ปล่อยปละละเลยจนเป็นความคุ้นชินเป็นความเคยชิน นะครับในเรื่องยกตัวอย่างในเรื่องของการ ละหมาดเนี่ยบางคนนะครับวันหนึ่งเนี่ย ไม่ได้ทำละหมาดเลยหรือละหมาดเป็นบางเวลาแล้วแต่ความสะดวกแล้วแต่โอกาสแต่ไม่ได้คำนึงเลยว่า วันหนึ่งจะต้องละหมาดให้ครบ5เวลา นะครับ เป็นภาระเป็นหน้าที่ที่จะต้องปฏิบัตินะครับบางวันบางคนใน5วันนี่ยังไม่ได้เลยสักเวลาหนึ่ง นะครับอันนี้เรื่องละหมาดนะครับถือศีลอดก็เช่นเดียวกันนะครับบางคนเนี่ยถือศีลอดเนี่ย เพิกเฉยละเลยรอมฎอน ไม่รู้กี่รอมฎอนละไม่ได้ถือศีลอดเลย มีนะครับยังมีเป็นมุสลิมนี่แหละครับ นะครับคือทำเบาความไปเลยนะครับคือเห็นการดำเนินชีวิตในดุนยาเนี่ยมันสำคัญกว่าคำสั่งของอัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลามันสำคัญกว่าหน้าที่ที่พระองค์อัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้กำหนดเอาไว้ให้ นะครับบางคนซะกาตก็ไม่เคยรู้จักเลยว่าซะกาตคืออะไรจะต้องจ่ายยังไงเพราะอะไรเพราะไม่เคยจ่ายนะคือถ้าไม่เคยจ่ายนะถ้าเป็นคนที่ไม่มีทรัพย์สินพอที่จะจ่ายซะกาตเนี่ยอันก็ ถูกยกเว้นไว้ว่าที่คนที่มีทรัพย์สินไม่ครบจำนวนแล้วก็ไม่ครบรอบปีก็ไม่เข้าเกณฑ์ต้องจ่ายซะกาตแต่คนที่มีนะครบรอบปีแล้วก็ครบจำนวนเนี่ยแต่ ไม่ยอมจ่าย นะหรือจะจ่ายแต่เขาพยายามจ่ายให้น้อยที่สุดนะทำหลบหลบเลี่ยงเลี่ยงนะ ไปฮัจญ์ไปอุมเราะห์คนมีความสามารถก็ไม่ไป นะไม่ได้นึกถึงเลยนะครับแต่ว่าไปนึกถึงอย่างอื่นได้ไปลงทุนอย่างอื่นได้นะครับไปซื้อสินทรัพย์ราคาเป็นแสนเป็นล้านเนี่ยซื้อได้แต่การมุ่งมั่นที่จะไปทำให้ครบรุกลอิสลามนั้น ก็มองข้ามไป นะครับแล้วท้ายที่สุดเป็นยังไงบ้างครับเมื่อวันสุดท้ายมาถึงเขาก็ไม่สามารถที่ จะเรียกเวลากลับคืนมาได้แล้วนะครับไม่สามารถจะเรียกกลับคืนมาได้เลยอัลลอฮ์บอกในซูเราะห์อัลมุมินูนนะครับซูเราะห์ที่23นะครับอายะห์ที่99พระองค์ได้บอกไว้นะครับว่า ฮัตตาอิซาจาอะฮะดะฮุมุลเมาต์กอลร็อบบิรญิอูนนะครับจนกระทั่งเมื่อความตายได้มาหาคนใดคนหนึ่งในพวกเขา นะครับเขาก็จะกล่าวขึ้นว่าข้าแต่พระเจ้าของข้าพระองค์ขอพระองค์ทรงให้ข้าพระองค์นั้นกลับไปมีชีวิตอีกครั้งหนึ่งเถอะ นะครับเมื่อความตายมาถึงนะครับเพิ่งจะนึกขึ้นได้ถึงตอนนั้นเพิ่งจะนึกขึ้นได้อัลลอฮ์ให้มีชีวิตยืนยาวอยู่ตั้งหลายสิบปี ไม่ได้ทำอะไรไว้เลยนะหรือทำเหมือนกันแต่ว่าทำบ้างทิ้งบ้างนะ ขาดขาดหายหายนะ มัสยิดบางคนไม่ได้มาเลย ไม่ได้มามัสยิดเลยนะครับมาร่วมการละหมาดจะมานะครับ จะมาอีกทีนะครับถูกหามาเป็นมายิดไปแล้วนะถูกหามามัสยิดมาละหมาดญะนาซะห์ เราคงไม่ต้องรอให้ถึงขนาดนั้นพี่น้องนะครับอันเนี้ยอัลลอฮ์บอกนะครับเป็นข้อเท็จจริงเป็นสัจธรรมเลยอัลลอฮ์บอกเมื่อความตายได้มาหาคนใดคนหนึ่งแล้วในพวกเขาเนี่ยนะครับก็เขาก็จะกล่าวขึ้นว่าข้าแต่อัลลอฮ์ขอพระองค์ทรงให้ข้าพระองค์ได้กลับไปมีชีวิตอีกครั้งหนึ่งเถอะขอกลับไปมีชีวิตอีกครั้งหนึ่งนะครับกลับไปเพื่ออะไรอัลลอฮ์บอกนะครับว่าละอัลลีอามัลุซอลิฮัมฟีมาตะรักตุ กัลลาอินนะฮากะลิมะตุนฮุวกออิลุฮาวะมินวะรออิฮิมบารซุคุมอิลายามิยุบอะซูอิลายามิยุบะซูนนะครับ อัลลอฮ์บอกว่าเขาบอกว่าที่เขาขอกลับไปมีชีวิตอีกครั้งนึงเนี่ยเพื่ออะไรเพื่อที่ข้าพระองค์นั้นจะได้กระทำความดีในสิ่งที่ข้าพระองค์ได้ปล่อยทิ้งไว้ เหตุผลที่ขอกลับไปมีชีวิตขอไปทำความดีที่ได้ปล่อยทิ้งเอาไว้สมัยอยู่ในดุนยาเนี่ย ใช้ชีวิตในดุนยาซะเพลินเลยนะครับเพลินเลยไม่ได้คำนึงถึงหน้าที่ไม่ได้คำนึงว่าวันสุดท้ายมาถึงแล้วเนี่ยจะกลับตัวยังไง นะครับ มีเยอะเลยนะครับเป็นมุสลิมนี่แหละครับนะมีเยอะคนลักษณะแบบนี้นะครับถ้าเป็นมุสลิมะบางคนก็ไม่เคยคุมฮิญาบเลย นะ ไม่ได้ปฏิบัติตามที่อัลเลาะห์ตะอาลา เตือนแล้วก็กำชับให้ทำ ทั้งชีวิตเลย บางคนตายสภาพเป็นผู้ที่ทรยศต่ออัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาตายในสภาพนั้นเลยก็มี นะครับอันนี้แหละครับคนที่ทิ้งเอาไว้เนี่ยคือคิดว่าจะต้องอยู่อีกนานอยู่อีกยาวเดี๋ยวเอาไว้อายุมากๆค่อยทำอายุมากๆค่อยมามัสยิดอายุมากๆค่อยทำความดีอายุมากๆค่อย ละหมาดหรือเวลาให้มีทรัพย์สินมากๆค่อยบริจาคค่อยจ่ายซะกาต นะ อันเนี้ยมันก็เป็นสิ่งที่เขาดำเนินชีวิตอย่างประมาทนะครับประมาทในการดำเนินชีวิตนั่นเองนะครับ ขอต่ออัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานะครับขอให้กลับไปมีชีวิตอีกครั้งหนึ่งเถอะนะครับเพื่อที่จะได้ทำความดีในสิ่งที่ข้าพระองค์เนี่ยได้ปล่อยทิ้งเอาไว้เลย นะครับอัลลอฮ์บอกนะครับว่ากัลลาอินนะฮากะละมะตุนฮุวะกออิลุฮาวะมิวะรออิฮิมบัรซะคุนอิลายอมิยุบอะซูนนะครับเปล่าเลยนะ คำว่ากัลลาเนี่ยเป็นคำปฏิเสธอย่างเด็ดขาดเลยไม่มีทางนะเพราะการของเขาเพื่อจะไปมีชีวิตอีกครั้งนึงเป็นคำพูดที่ไร้ประโยชน์แล้วก็มันเป็นไปไม่ได้นะครับอัลลอฮ์บอกว่ามันเป็นเพียงถ้อยคำที่เขากล่าวมันไว้เท่านั้นเองพูดขึ้นมาเท่านั้นเองแต่มันไม่มีผลอะไรนะเพราะพระองค์อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้น ไม่ให้ได้กลับมามีชีวิตอีกแล้วนะครับมันจบแค่นั้นแล้ว นะครับแล้วก็เบื้องหน้าของเขานั้นก็มีโลกบารซักนะครับจนกระทั่งถึงวันที่เขาจะถูกฟื้นคืนชีพขึ้นมานะครับ อันเนี้ยเป็นสิ่งที่เราจะต้องรับรู้นะครับโลกบารซักก็เป็นโลกแห่งการ รอคอยของ คนที่จบชีวิตไปแล้วเนี่ยวิญญาณก็จะต้องไปอยู่ไปถูกพักอยู่ที่นั่นนะแล้วการพักในโลกบารซักเนี่ยถ้าเขาเป็นคนดีนะเป็นคนที่มีอีหม่านเป็นคนที่มีตักวาต่ออัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเขาก็จะได้รับการตอบแทนในโลกบารซักอันดับแรกเลยด้วยสิ่งที่ดีๆ อัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาก็จะให้มาลาอิกะฮ์นะเอาที่อยู่ของเขาในสวนสวรรค์มาให้ดูทุกเช้าทุกเย็น นะ เขาก็จะขอดุอาต่ออัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานะขอให้เกิดวันกิยามะห์เร็วๆเถอะนะเขาจะได้ไปรับความดีของเขาที่เขาได้ เชื่อฟังอัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาแล้วก็กระทำไว้ในดุนยานี้ ส่วนคนที่เป็นคนฟาซิกเป็นคนเลวเป็นคนปฏิเสธนะเป็นคนชั่วเป็นคนที่ความดีแทบจะไม่มีเลยหรือมีก็น้อยมากแต่ความชั่วนั้นมันมีเยอะมาก นะอยู่ในโลกบารซักนี่ก็อยู่อย่าง ต้องถูกทรมานด่านแรกเลย นะเพราะโลกบารซักก็เป็นส่วนหนึ่งของโลกอาคิเราะห์นั่นเอง อยู่ในหลุมกุโบร์ก็จะต้องถูกทรมานถ้าไม่ละหมาดก็ต้องจะโดนทุบโดนตีนะ นี่มีหะดีษบอกไว้หลายบทเหมือนกันตัวนี้นะครับการถูกลงโทษในหลุมกุโบร์นะครับ ท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมถึงเคยบอกไว้ว่านะครับว่าลาวลาอัลลาตุดาฟินู ละดะอตุลลอฮะอายุสมิกุมินอาซาบิลกับรินะถ้าแม้นว่าฉันเนี่ย จะขอดุอาอาจจะ ขอดุอาให้ ถ้าฉันเนี่ยไม่กลัวพวกท่านทั้งหลายเนี่ยจะฝังมัยยิตไม่ฝังผู้ตายกันแล้วเนี่ยนะฉันจะขอดุอาต่ออัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเนี่ยให้พวกท่านทั้งหลายเนี่ยได้ยินคนในกุโบร์ถูกลงโทษได้ยินเสียงคนในกุโบร์เนี่ยถูกลงโทษเหมือนที่อัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้ฉันเนี่ยได้ยิน นะอัลเลาะห์ตะอาลาให้ท่านรอซูลได้ยินสรรพสัตว์ทั้งหลายนี่ได้ยินเสียงคนที่ถูกลงโทษร้องโหยหวนครวญครางในกุโบร์ทั้งนั้น นะครับแต่มนุษย์ไม่ได้ยินอัลเลาะห์ไม่ให้มนุษย์ได้ยิน ท่านรอซูลท่านนี้บอกว่าถ้าฉันกลัวว่าพวกท่านเนี่ยจะไม่ฝังผู้ตายไม่ฝังมัยยิต นะครับ ว่ามันเจ็บปวด ทรมานขนาดไหนนะ ขณะคนที่ยังไม่ตายเขาเจ็บปวดจากบาดแผลหรือจากพิษจากโรคที่เขาเป็นเนี่ยเราเขายังเห็นเราก็ยังสงสารเวทนานะครับ แต่นี่ <coughs> คนที่ถูกลงโทษในกุโบร์เนี่ยท่านรอซูลบอกถ้าพวกท่านได้ยินนะท่านจะไม่กล้าฝังมัยยิตลงไปในกุโบร์ นะครับ อันนี้แหละครับถ้าเป็นคนที่เป็นคนฟาซิกเป็นคนที่ดื้อรั้นกับอัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานะครับ ลงมาหนุนกุโบร์ก็โดนเลยด่านแรกนะครับกุโบร์ก็จะบีบรัดที่โครงนี่จะประสานกันนะถ้าเป็นคนที่ชั่วเนี่ยอัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาก็ใช้มาลาอิกะฮ์เนี่ยเอา ที่อยู่ในนรกเนี่ยมาให้ดูทุกเช้าทุกเย็นนะครับเขาก็จะขอดุอาต่ออัลเลาะห์ขอพระองค์อัลเลาะห์ตะอาลาอย่าให้เกิดวันกิยามะฮ์เลยเขายอมโดนตรงนี้ดีกว่าที่จะไปโดนในวันอัฟกิรอนั่นเอง อันนี้แหละครับเป็นสิ่งที่จะเกิดขึ้นแล้วมันก็จะต้องเกิดขึ้นแล้วเราก็จะต้องประสบนะถ้าเราเป็นคนดีเป็นคนที่มีอีหม่านเราก็จะพบสิ่งที่ดีตั้งแต่ในโลกบารซักแต่ถ้าเป็นคนที่ ไม่สนใจในคำสอนของอิสลามหันหลังให้กับคำสั่งของอัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาและรอซูลของพระองค์นะครับเราจะได้เจอนะครับอัลเลาะห์บอกว่าเปล่าเลยมันเป็นเพียงถ้อยคำที่เขากล่าวมันไว้เท่านั้นแล้วก็เบื้องหน้าของพวกเขานั้นมีโลกบารซักจะถูกปิดกั้น ไม่สามารถจะติดต่อกับโลกดุนยาได้นะครับ เพราะฉะนั้นใครที่บอกว่าโอเคย่อตายเมาะตายแล้วมาเข้าฝันต้องกินอยากจะกินไอ้นู่นอยากจะกินไอ้นี่ก็อะไรทำอิซิโกโบทำบุญทำบารดอส่งไปให้ อันนี้มันไม่มีหลักฐานแล้วก็เป็นความเชื่อที่ไม่ถูกต้องด้วยเป็นอะกีดะห์ที่ไม่ถูกด้วยเพราะคนที่จบชีวิตไปแล้วเขาจะไปอยู่ในโลกของเขาไม่สามารถจะมาติดต่อกับคนในโลกดุนยาได้ สิ่งที่เราเห็นสิ่งที่เรานึกถึงสิ่งที่เราฝันเห็นอันนั้นมันสิ่งที่ถูกครอบงำโดยอิบลิสชัยฏอนเท่านั้นเอง นะครับแล้วก็ชี้นำเราให้เรานั้นกระทำในสิ่งที่ผิดเพราะการกระทำอย่างนี้มันก็ไม่มีแบบอย่างตามสุนนะของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมแม้แต่หะดีษเดียว นะครับ แต่นั้นเป็นการกระทำที่มันทำกันเลียนแบบกันมาอะไรกันมานะครับตั้งแต่โบราณโบราณนะครับ ซึ่งทุกวันนี้ก็มีนักวิชาการเอาความจริงมาเผยแพร่แล้วเอาความจริงมาบอกให้รู้แต่หลายคนก็ยัง <coughs> ยึดติดอยู่ยังไม่ยอมที่จะยุติก็ยังทำกันอยู่อย่างนั้นก็อันนั้นก็ต้องรับภาระรับผิดชอบกันไปนะครับสิ่งอะไรก็ตามที่มันไม่มีในศาสนาแล้วไปกระทำนะมันก็จะเป็นสิ่งที่เป็นโมฆะแล้วก็ท่านรอซูลก็สั่งเอาไว้ด้วยนะครับ <coughs> สั่งไว้นะ สิ่งใดที่ไม่มีในศาสนาแล้วไปเพิ่มเติมนั้น เป็นการอุตรินะนั่นเอง จะได้รับการลงโทษด้วยเหมือนกับเราประดิษฐ์คิดค้นสิ่งใหม่ๆขึ้นมาในศาสนานั่นเองนะครับในอายะนี้อัลลอฮ์ก็บอกนะครับว่าสิ่งที่เขาขอจะกลับขึ้นฟื้นคืนชีวิตไปดุนยานั้นนะมันเป็นคำพูดที่ไม่มีอะไรหรือไม่มีประโยชน์อะไรเลยนะเป็นเพียงคำที่กล่าวไว้ลอยๆเท่านั้นเองแล้วก็เบื้องหน้าพวกเขาก็มีโลกบารซักเขาจะอยู่จนกระทั่งถึงวันที่พวกเขาจะถูกฟื้นคืนชีพนั่นเอง นะครับอยู่ไปจนถึงวันอาคิเราะห์เมื่อถึงวันอาคิเราะห์เนี่ยวันทุกที่ อัลลอฮ์จะให้ มนุษย์ทุกชีวิตที่มีชีวิตในดุนยาเนี่ยตั้งแต่สมัยนบีอาดัมขึ้นมาจนกระทั่งถึง วันกิยามะห์เนี่ยฟื้นคืนชีพขึ้นมาเพื่ออะไรเพื่อมา รับการตัดสินพิพากษาจากพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานั่นเอง ซึ่งวันนั้นไม่มีโอกาสนะไม่มีโอกาสที่จะแก้ตัว นะ เหมือนที่อัลลอฮฺบอกในอัลกุรอานว่า ยาอัยยูฮะลลซีนะกะฟะรูลาตะตะซิรุลเยาอินนามาตุจซาอูนะมากุนตุมตะอ์มะลูนนะ บรรดาผู้ปฏิเสธทั้งหลาย นะ วันนี้พวกเจ้าอย่าได้มาร้องอุทธรณ์ฎีกาเลยอย่ามาวิงวอนขอผัดผ่อนขออะไรต่างๆเลยนะมันไม่มีทางนะ อินนามาตุจซาอูนะมากุนตุมตะอ์มะลูนแท้จริงพวกเจ้านั้นจะต้องถูกตอบแทนตามที่พวกเจ้านั้นได้ปฏิบัติเอาไว้นั่นเอง นะครับ อัลลอฮ์บอกนะครับแล้วก็อัลลอฮ์บอกต่อไปนะครับว่า ฟะอิซานุฟิกะฟิศซูริฟะลาอันซาบะบัยนะฮุมยามัยซิวะลายะตะซาอะลูนนะครับดังนั้น เมื่อสางได้ถูกเป่าขึ้น นะครับเป็นการเป่าครั้งที่สองครั้งแรกในทุกอย่างนี้จะต้อง จบชีวิตหมดนะ ครั้งที่สองมาลาอิกะฮ์ที่เป่าสางก็คืออิสรอฟีลนะครับ ครั้งที่สองเนี่ยนะ การเป่าครั้งที่สองเนี่ยทุกชีวิตนะครับ จะต้องฟื้นคืนชีพอัลลอฮ์บอกดังนั้นจะไม่มีความสัมพันธ์ทางเครือญาติระหว่างพวกเขาในวันนั้น นะครับไม่มีนะความสัมพันธ์ทางเครือญาติจะไม่มีวันอาคิเราะห์เนี่ยพ่อก็จะหลีกหนีจากลูกในดุนยาเนี่ยพ่อก็จะดูแลช่วยเหลือลูกเต้าครอบครัวต่างๆแต่ในวันอาคิเราะห์เนี่ยต่างคนต่างหนี พ่อก็หนีลูกแม่ก็หนีลูกลูกก็หนีพ่ออยู่อย่างนั้นแหละคือเพราะอะไรเพราะทุกคนรู้อยู่แล้วว่าภาระที่ตัวเองจะต้องเจอนั้นนะมันหนักหนาสาหัสสากรรจ์ไม่สามารถจะให้ความช่วยเหลือกับใครได้เลย นะ ที่บอกว่านับซีนับซีนั่นแหละครับตัวใครตัวมันนะครับในวันอาคิเราะห์เนี่ย นะครับแต่ในดุนยาเนี่ยเราก็ยังจะต้องช่วยเหลือกันอยู่นะเป็นสิ่งที่ถูกใช้แต่ในวันอาคิเราะห์เนี่ยนับซีจริงๆนับซีนับซีตัวใครตัวมันนะไม่สามารถจะช่วยใครได้เลยนะครับอัลลอฮ์บอกว่าดังนั้นจะไม่มีความสัมพันธ์ทางเครือญาติระหว่างพวกเขาในวันนั้นและพวกเขานั้นจะไม่ไต่ถามซึ่งกันและกันเขาจะไม่ถามเนี่ยเป็นยังไงบ้างจะให้ช่วยอะไรหรือเปล่าไม่มีทางนะครับเพราะทุกคนยังไม่รู้นะครับว่าเราเนี่ยจะอยู่ในสภาพไหนตัวเราเอง เราก็ไม่รู้ว่าตัวเราจะรอดหรือไม่รอดนะครับ อัลลอฮ์บอกฟะมันซะกุลัตมาวาซีนุฮูฟะอุลาอิกะฮุมุลมุฟลิฮูนดังนั้นผู้ใดที่ตราชูของเขาหนัก นะชนเหล่านั้นเขาเป็นผู้ประสบชัยชนะนะครับคือมีความดีมากกว่าความชั่วนั่นเอง นะ ความดีมากกว่าความชั่วมันจะเป็นเหตุให้ทำให้ตราชูความดีของเรานี่หนักมีน้ำหนักเมื่อความดีมากกว่าความชั่ว หักลบล้างกันแล้วความดียังมีมากก็ไปรับความดีนะอัลลอฮ์บอกพวกเขานั้นเป็นผู้ประสบชัยชนะ คือได้เข้าสู่สวนสวรรค์ของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้รับการตอบแทนด้วยสิ่งที่ดีงามนั่นเองนะครับมันคอฟัตมาวาซีนุฮูฟาอุลาอิกัลลซีฟาอิซาฟาอุลาอิกัลลซีนะคอซิรูอันฟุซะฮุมฟีญะฮันนัมคอลิดูน นะครับอัลลอฮ์บอกแล้วผู้ใดที่ตราชูของเขาเบา นะก็คือความชั่วมันมากกว่าความดีนั่นแหละครับตราชูเบานะหักลบกันแล้วด้วยความชั่วยังเหลืออยู่นะครับเพราะฉะนั้นผู้ที่คือบรรดาคนเหล่านั้นคือบรรดาผู้ที่ทำให้ตัวของเขาของพวกเขานั้นขาดทุนนะเขาทำให้ตัวพวกเขาขาดทุนนะครับและพวกเขาจะพำนักอยู่ในนรกตลอดกาล ตัวนี้ก็คือหมายถึงว่าในส่วนของผู้ที่ปฏิเสธศรัทธาต่ออัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา นะ อยู่ในนรกตลอดกาลเลยแต่คนที่เป็นผู้ที่ศรัทธาแต่กระทำความชั่วมากกว่าความดีเนี่ยก็ต้องไปชำระก่อน ชำระให้ความชั่วเนี่ยมันหมดให้บาปเนี่ยหมดไปซะก่อนนะครับนั่นแหละถึงจะจับถูกขึ้นมาชุบใหม่นะแล้วก็ถึงจะได้เข้าไปในสวรรค์ถึงแม้ว่าเขามีกะลิมะชาฮาดะห์นะแต่ความชั่วมันมากเหลือเกินนะแต่มันไม่ถึงขั้นตกมุรตัดนะครับ แต่ถ้าคนตกมุรตัดเป็นผู้ปฏิเสธออกนอกศาสนาแล้วนะยะฮันนะมะคอลีนาฟีฮะนะครับ อยู่ในนรกนะแล้วก็อยู่ตลอดกาลด้วยนะครับ อัลลอฮ์บอกนะครับว่า ตะลฟะวุญูฮะฮุมุนนารุวะฮุมฟีฮากาลิฮุน ไฟนรกเนี่ยจะเผาไหม้ใบหน้าพวกเขาเนี่ยและพวกเขาจะมีใบหน้าที่บูดเบี้ยวในนรกนะถูกเผาไหม้จนใบหน้าเนี่ยบูดเบี้ยวนะเสียทรงไปเลยแหละนะครับเสียทรงไปเลย นะครับอัลลอฮ์บอกอีกนะครับว่าอัลัมตะกุนอายาตีตุตลาอะลัยกุมฟะกุนตุมบิฮาตุกัซซิบูนโองการทั้งหลายของเราเนี่ยไม่ได้ถูกนำมาอ่านให้แค่พวกเจ้าหรอกหรือ แล้วพวกเจ้าก็ปฏิเสธไม่ยอมเชื่อมันนะ มีคนเอาอัลกุรอานมาบอกมาอธิบายให้ฟัง ทำไมถึงไม่ฟังทำไมถึงไม่เชื่อ นะมาบอกให้ทำไม่ถูกต้องนะไม่สนใจไม่ฟังบอกให้ทำตามที่อัลเลาะห์สั่งใช้ทำตามที่รอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้ปฏิบัติเป็นสุนนะห์ไว้ไม่ฟังไม่ปฏิบัติตามแถมยังฝ่าฝืนอีกต่างหาก นะครับบางคนทั้งที่เป็นมุสลิมนะก็ยังฝ่าฝืนมันเข้าลักษณะเป็นการท้าทายอัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานะครับ ไม่ยอมรับรู้ไม่ยอมรับฟังอะไรทั้งนั้นแม้จะเป็นอัลกุรอานเป็นดำรัสของอัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาแต่ก็ทำเบาความทำหูทวนลม นะครับอัลเลาะห์บอกโองการทั้งหลายของเราไม่ได้ถูกนำมาอ่านแค่พวกเจ้าหรอกหรือ และพวกเจ้าก็ปฏิเสธไม่ยอมเชื่อมัน นะ ไม่ยอมเชื่อมันทั้งที่มันเป็นคำของอัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาพระองค์บอกเอาไว้ชัดเจนทุกอย่างนะครับ อัลเลาะห์บอกต่อไปครับว่าคนพวกนี้จะบอกยังไงนะครับกอลูรอบานากอลาบัตอะลัยนาชิกวะตุนาวะกุนนากอมันดอลลีนนะครับ อัลเลาะห์บอกพวกเขากล่าวว่าข้าแต่พระเจ้าของเราความชั่วช้าเลวทรามของพวกเรานั้นได้มาครอบงำพวกเราและพวกเราได้เป็นหมู่ชนที่หลงทาง เพิ่งจะไปยอมรับสารภาพในวันนั้น นะครับว่ายาอัลเลาะห์ ความชั่วช้าเลวทรามมันมาครอบงำเรา นะครับ เราก็เป็นฝูงชนที่หลงทางนะไปรับสารภาพในวันนั้น นะครับแล้วก็ขอร็อบบานาอัครินามินฮาฟะอินอุลนาฟะอินนามาซอลิมูนข้าแต่พระเจ้าของเราขอพระองค์ทรงโปรดเอาพวกเรานั้นออกไปจากนรกนี้ด้วยเถอะขอออกไปจากนรกนะถ้าเราได้กลับไปทำความชั่วช้าอีกเนี่ยแน่นอนเราก็เป็นพวกที่อธรรมเป็นคนเลวเป็นคนชั่วจริงๆขอต่ออัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานะครับเป็นคำขอที่เลื่อนลอยไม่มีน้ำหนักไม่มีเหตุผลฟังไม่ขึ้นอัลลอฮ์บอกว่ากอละอิกซะอูฟีฮาวะลาตุกัลลิมูนพระองค์ตรัสว่าไปพวกเจ้าจงไปเถอะนะไปจมอยู่นรกนั่นนะคำว่าอิกซาอูเนี่ยนะครับเป็นคำกล่าวลักษณะเหมือนกับตะเพิดหรือไล่นะไล่สัตว์ไล่สุนัขอะไรนะครับให้ไปให้พ้นๆนะครับอัลลอฮ์บอกตรงนี้ว่านะครับก็อิกซาอูนะครับพระองค์ตรัสว่าอิกซาอูนะ ไล่ไปเลยนะไปเลยนะไปจมอยู่นรกนั้นเถอะนะพวกเจ้าอย่าได้มาพูดกับข้าเลย นี่คือสิ่งที่มันจะเกิดขึ้นในวันอาคิเราะห์ในวันแห่งการตัดสินนะสำหรับคนที่ไม่เชื่อฟังอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาไม่เชื่อฟังท่านรอซูลไม่ปฏิบัติตามคำสั่งของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาไม่ปฏิบัติตามสุนนะห์ของท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม นะครับ จะต้องเจอกับสภาพแบบนี้ นะครับถ้าไม่ยอมเตาบัตไม่ยอมกลับเนื้อกลับตัวกลับมาสู่ศาสนาของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเรากับความตายในวันสุดท้ายเนี่ยนะเราไม่รู้นะเขาจะมาถึงเมื่อไหร่แต่เราทุกคนเนี่ยต้องเตรียมตัวให้พร้อมนะครับเหมือนเราตั้งแถวแล้วเดิน กันไปพร้อมๆกันเนี่ยนะครับหลุมอายันเราแต่ละคนมีทุกคนจะอยู่ข้างหน้าเราในแถวเราเนี่ยแหละนะเมื่อถึงตรงนั้นปุ๊บใครจะถึงช้าถึงเร็วไม่รู้แต่จะต้องถึงว่าหล่นตุ๊บลงไปแล้วเนี่ยขึ้นมาไม่ได้แล้วหมดโอกาสแล้ว เพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ยเรายังมีโอกาสมีชีวิตมีลมหายใจมีสุขภาพที่แข็งแรงสามารถที่จะทำอามัลทำความดีได้รีบซะ นะครับเร่งรีบทำอย่าได้เพิกเฉยอย่าได้ละเลยแล้วก็อย่าได้ผัดวันประกันพรุ่ง อะไรที่เป็นคำสั่งใช้ของอัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาและรอซูลของพระองค์เราเร่งรีบทำละหมาดทั้งฟัรดูทั้งสุนนะห์นะครับละหมาดในยามค่ำคืนนะการบริจาคนะครับการถือศีลอดนะ อันนี้เราสามารถที่จะทำได้นะครับแล้วก็เรามัดระวังตัวของเรานั้นอย่าทำในสิ่งที่ผิดอย่าฝ่าฝืนคำห้ามที่อัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ห้ามเอาไว้อย่าฝ่าฝืนท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนะครับมันก็จะเป็นสิ่งที่ดีนะครับในวันข้างหน้าเมื่อเรากลับไปพบกับพระองค์อัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาแล้วเนี่ยนะครับ เราก็จะได้รับการตอบแทนด้วยความดีที่เราได้กระทำไว้ด้วยความอิคลาสด้วยความบริสุทธิ์ใจนั่นเองนะครับก็ขอพระองค์อัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้โปรดรับการงานของพี่น้องทุกคนด้วยนะครับอะกูลุกอลซาฟัสตัฆฟิรุลอะซีมลีวะละกุมวิซาลิมุสลิมีนมินกุลิซัมฟัสตัฆฟิรูฮุอินนะฮุวัลกอฟูรุรเราะฮีมอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์